สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการใช้ as นะครับ as นะครับมา เขียนนะครับเพื่อใช้ในการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ นะครับผม select ข้อมูลออกมาก่อนนะครับ select star from เดิมเลยนะ person นะครับ run ดูฮะ นะครับผมจะลองเปลี่ยน person ID นะครับ ให้เป็นชื่อคอลัมน์อื่นนะครับ ให้เป็นชื่อคอลัมน์อื่น ผมก็ต้องเขียนอย่างนี้ฮะ person ID นะครับ as นะฮะ รหัส อะไรดี บุคคลนะครับ อย่างเงี้ย run เห็นไหมฮะ รหัสบุคคลออกมาแล้วนะครับ รหัสบุคคล ผมเอาอีกนะครับ ผมเอาอีก ผมเอาชื่อด้วยนะครับ ก็เป็น person name นะครับ name as ตัวใหญ่แล้วกันเนาะ ผมขอเปลี่ยนนึง as ตัวใหญ่ s as นะครับ เป็น ชื่อบุคคลนะครับ ชื่อบุคคลอย่างเงี้ยนะอันนะครับ สังเกตเห็นว่าหัวคอลัมน์เนี่ยฮะจะเปลี่ยนไปแล้วเป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ จะมีประโยชน์ในตอนที่เราใช้ฟังก์ชันเพื่อหาค่าอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มันไปโผล่ field ใหม่อย่างเงี้ย แล้ว field ใหม่จะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาต่างดาวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ add เนี่ยให้มันเป็นชื่อที่เราต้องการได้นะครับ